สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจิกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google ก่อนเลยนะคะ ย้อนกลับไปก่อนนะคะ เข้าไปในเว็บไซต์เลยค่ะ กดพิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ กดกลับไปได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ และมีแอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ โทษนะคะ กดผิดนะคะ เดี๋ยวต้องออกก่อนนะคะ กดใช้งานตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้กันไปด้วยนะคะ กด 2 ติ๊กเลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆตรงนี้เช่นกันนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้วเคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยค่ะ เข้าใช้งานกันตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMMTH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยค่ะ ที่กล่าวไปข้างต้นก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ บริการนะคะมีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการของคอมเมนต์รีวิวนะคะ เพิ่มยอดวิวนะคะ เพิ่มสตรีมไลฟ์สด เพิ่มคนดูนะคะ เพิ่มไลค์นะคะ เพิ่มผู้ติดตามเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มกันด้วยค่ะ วันนี้จะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เพิ่มไลค์โพสต์อีโมจินะคะ จะเป็นไลค์โพสต์อีโมจิตรงนี้นะคะ กดเข้าไปได้เลยค่ะ อีโมจิตรงนี้นะคะ ขอเลือกเป็นอันแรกนี้แล้วกันนะคะ อันบนสุดเลยนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ สามารถคัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดคัดลอกกันมาเลยค่ะ จะเป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะโพสต์ด้านล่างตรงนี้นะคะ กดคัดลอกมาเลยนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ใส่ไป 100 เลยนะคะ กดส่งได้เลยนะคะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินก็มีกันอยู่หลากหลายช่องทางกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code ทุกธนาคารตัวนี้ได้โบนัส 2% เลยนะคะ โอนเงินแนบสลิปทุกธนาคารตัวนี้นะคะ แนบสลิปเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ อั่งเปา Wallet สร้าง 2 อั่งเปาเสร็จนำลิงก์มาวางได้ที่ตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะ Crypto Perfect Money นะคะ ยืนยันกันไปได้เลยนะคะ เติมเงินกันไปได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะด้านดาวตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ หากเพื่อนเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอการสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของเว็บไซต์ตรงนี้ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงรูปดวงตาตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 5% กันเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันนะคะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีคำร้องขอเลือกกันได้เช่นกันนะคะ ส่งรูปได้ตรงนี้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ยอด อีโมจิขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ กันมาแล้วนะคะ ก็ 200 กว่าแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์ การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปเลือกใช้บริการของเว็บไซต์ KMM นะคะ